รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ภารกิจครั้งใหม่สุดท้าทายกำลังจะเริ่มต้นขึ้น กับการค้นหาสุดยอดนักแสดงและนางแบบในเมืองซิม กับดิฉันเจนนี่ ศิรณัฐาวรัตดา และนี่คือรายการ The Drama Thailand Season โฟร์ ผู้ชนะ The Drama Thailand Season สี่ จะได้ร่วมงานกับเครื่องสำอางสุดแซ่บมีนบุรีหนองจอก อีกทั้งยังได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Owen Airline สายการบินแถวหน้าของเมืองซิมส์ ได้รับเสื้อผ้าสวยๆจากส้มยูนิฟอร์ม ได้รับชุดเครื่องนอนจากแบรนด์ Bed by Me และที่สุดแห่งความใฝ่ฝันของสาวๆทุกคนกับการขึ้นปกนิตยสารชื่อดังซิมซ่า และได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงร่วมกับค่าย The Oven Man ที่ผลิตคอนเทนต์ต่างๆมากมาย และเงินรางวัลกว่า ห้า ล้านซิมโมลิออน ในสัปดาห์ที่แล้วกับแคมเปญเดินแบบในห้างเปิดตัวแบรนด์ Bed by Me และเมนเทอร์มาชิก็ได้สัมผัสกับชัยชนะอีกครั้ง และได้ตัดสินคัดอึ่งอ่างออกจากรายการ มาติดตามกันค่ะว่าในสัปดาห์นี้ ใครจะถูกคัดออกเป็นคนต่อไปต้องติดตาม สวัสดีค่ะสาวๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ Master Class ที่ หก นะคะ และยินดีกับสาวๆ ทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ได้เป็น แปด คนสุดท้ายของรายการนี้ค่ะ
แน่นอนว่าเรามาถึง แปด คนแล้ว เราก็ต้องเต็มที่มากๆ แล้วก็ต้องไป Final Walk ให้ได้ค่ะ
ยิ่งอยู่ก็ยิ่งกดดัน ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นเราไหมที่ต้องกลับบ้าน
และคนที่จะมาสอนพวกคุณในวันนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่หญิงหญิงค่ะ
สวัสดีจ้าน้องๆ วันนี้พี่จะมาสอนในเรื่องการถ่ายแบบเป็นคู่นะคะ ซีซั่นนี้นะเราได้ทำงานเป็นคู่ในเรื่องของการ acting แต่ครั้งนี้จะเป็นถ่ายแบบนะคะ ความเหมือนกันก็คือทีมเวิร์คค่ะ แน่นอนถ้าเราไม่มีทีมเวิร์คเนี่ยมันก็คือเละนะคะ และอีกอย่างที่สำคัญก็คือการตีโจทย์ เราควรตีโจทย์ให้มันแบบว่าออกนอกกรอบค่ะ แต่ไม่ควรออกนอกทะเลไปไกลนะคะ
ก็วันนี้พี่หญิงมาสอนการถ่ายแบบเป็นคู่ค่ะ ได้ความรู้เยอะมาก
สังเกตจากหลายๆแคมเปญที่ผ่านมานะคะ น้องๆนั้นยังขาดความเป็นทีมเวิร์กเป็นอย่างมาก พี่ก็จะสอนทีนะคะที่จะมีทีมเวิร์กได้ แน่นอนนะเราจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นในคู่ของเราค่ะ เราจะต้องเชื่อมั่นในกันและกัน และต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะคะ เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายว่าแบบว่าฉันจะทำอย่างนู้นเธอจะทำอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ต่างคนต่างทำค่ะ
ก็ ดูเป็นเรื่องเบสิกนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้น
และคนที่จะมาแจกโจทย์ในวันนี้นะคะ เธอคือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากรายการ The Drama Thailand Season สาม ขอเสียงปรบมือให้กับน้องซินดี้ค่ะ
ค่ะ โจทย์ของเราวันนี้นะคะ ก็คือการถ่ายแบบเป็นคู่ โดยมีคอนเซ็ปต์เป็นฝาแฝดค่ะ ซึ่งผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะคะ สามารถตีความว่าฝาแฝดได้เต็มที่เลยค่ะ เน้นแค่ character นะคะ ชัดเจนโดยไม่ต้องบอกค่ะ
สำหรับคู่และลำดับจะเป็นตามนี้เลยนะคะ โยโมสคู่กับเจมี่ นาเรียคู่กับขอข้าวขอแกง ฮาร์เปอร์คู่กับเฮเลนา อิงฟ้าคู่กับชมพู รูปของคู่ไหนตอบโจทย์น้องซินดี้มากที่สุดก็จะชนะไปเลยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าทุกคนเข้าใจโจทย์และกติกากันแล้ว เชิญไปเตรียมตัวได้เลยค่ะ สนับสนุนโดยมีนบุรีหนองจอก บาการ่าเบเกอรี่ ทุกคู่มีเวลา สอง นาทีนะคะ ถ้าสาวๆทุกคนพร้อมแล้ว เริ่มกันที่คู่แรกค่ะ โยโมสกับเจมี่
คู่เราก็คือแบบมีความเป็นแฝดสายแซ่บเซ็กซี่ค่ะ
รูปแรกดีเลยนะคะ
คู่แรกเปิดมาดีเลยนะคะ แต่ว่าหลังจากรูปแรกเนี่ยคือตายเรียบเลยค่ะไม่ได้เลย
หมดเวลาค่ะ
เฮ้ยรูปสุดท้ายดีนะ
อืมเนาะเสียดายเวลาหมดแล้วอะ
นาเรียกับขอข้าวขอแกงค่ะ
คู่เราก็ค่อนข้างคุยไม่ค่อยลงตัวกันนะคะ
ทำอะไรกันน่ะ
ก็บอกให้ทำแบบสวยๆหวานๆไงคะน้อง
ไม่ค่ะ คือหนูอยากทำแบบเปรี้ยวๆแซ่บ
อย่ามาทะเลาะกันแถวนี้ค่ะ ได้ทำงานร่วมกันแล้วก็ต้องทำไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าสองคนนี้เขาไปเกลียดขี้หน้ากันตอนไหนนะคะ ถึงได้ทะเลาะกันวุ่นวายมากขนาดนี้อ่ะ
หนูไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะคะ เราไปเอาจริงตอนแคมเปญดีกว่า
ฮาร์เปอร์กับเฮเลนาค่ะ
ก่อนถ่ายก็แบบได้ยินคู่ก่อนหน้าทะเลาะกันเสียงดังมาก แล้วก็แบบกังวลว่าถ้าเราทำไม่ดีกรรมการกับผู้หญิง เขาจะยิ่งอารมณ์ไม่ดีไหม
รูปนี้ดีที่สุดตั้งแต่ถ่ายมาเลยนะ
โล่งค่ะมีคนทำได้ดีแล้ว
เห็นรอยยิ้มจากกรรมการรู้สึกดีใจแล้วค่ะ
และคู่สุดท้ายนะคะ ชมพูกับอิงฟ้าค่ะ
คู่เราจะเป็นแบบแฝดแย่งแฟนจากเพลงรักควรมีสองคนนะคะ แต่มาปรับเปลี่ยนเป็นฝาแฝด
ขนลุกมาก
จริงค่ะ ชอบมาก
แพ้ชนะมันไม่สำคัญหรอกค่ะ แต่ถ้าขอชนะไว้ก่อนก็ดีนะคะ
เอาละค่ะ และ master class ก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ ขอเชิญเมนเทอร์หญิงและน้องซินดี้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ
พี่อยากจะฝากน้องๆอย่างหนึ่งนะคะ ในการทำงานเป็นคู่เนี่ย ไม่ว่าเราจะได้คู่กับใครก็ต้องทำงานให้ได้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ชอบเขาก็ตามนะคะ เพราะนี่แหละค่ะ คือบทพิสูจน์ของมืออาชีพ
โดยรวมเป็นที่น่าพึงพอใจมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนสู้ๆต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ คู่ที่ดีที่สุดในวันนี้นะคะ ก็คือคู่ของชมพูและอิงฟ้าค่ะ
และใคร คือผู้ชนะค่ะ
และผู้ที่ชนะก็คือ คุณอิงฟ้าค่ะ
ดีใจสุดๆเลยค่ะที่ชนะ Master Class วันนี้นอนหลับฝันดีแล้ว
และสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องซินดี้ที่มาเป็นกรรมการในวันนี้นะคะ และขอบคุณพี่หญิงด้วยค่ะที่มาให้ความรู้กับเด็กๆทุกคนนะคะ ขอบคุณผู้แข่งขันทุกคนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดย Bed by Me The Oven Man สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Sky Photo Studio ค่ะ และกรรมการของเราในวันนี้นะคะ เธอเป็นถึงรองชนะเลิศจากรายการ SimFace Thailand The Next Girl ขอเสียงปรบมือให้กับคุณชมพูกมลเนตรค่ะ
กรรมการชื่อเหมือนกันเลยค่ะ บังเอิญมาก
และแคมเปญในวันนี้คืออะไรคะน้องชมพู
สวัสดีค่ะสาวๆทุกคน วันนี้ชมพูมีแคมเปญที่สุดท้าทายมาให้ทุกคนได้ทำกันค่ะ ทุกคนจะต้องถ่ายแบบกลางอากาศเพื่อ present ผ้าอนามัยของแบรนด์ Simfierce ค่ะ โดยอารมณ์ที่ชมพูต้องการภายในภาพนะคะ ทุกคนจะต้องให้ความรู้สึกที่รู้สึกว่าเมื่อใส่ผ้าอนามัยของแบรนด์ Simfierce แล้วเนี่ยจะต้องรู้สึกเบาสบาย เหมือนได้ลอยกลางอากาศเลยค่ะ
ฮะ เอาจริงปะ ถ่ายแบบโหนสลิงเหรอ
โหนสลิงค่ะ ซึ่งแบบหนูกลัวความสูง
น้องอิงฟ้าเป็นผู้ชนะใน Master Class เพราะฉะนั้นหนูมีสิทธิ์ที่จะเลือกลำดับในการทำแคมเปญค่ะ
ทีมแรกหนูขอเลือกให้ ทีมหญิงหญิงค่ะ แล้วก็ทีมที่สองเป็นทีม มาชิค่ะ แล้วก็ทีมสุดท้ายเป็นทีมลินเซ่นั่นเองค่ะ
แต่ในวันนี้นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย mentor จะเป็นคนรับ brief แต่ วันนี้ผู้แข่งขันจะต้องเป็นคนรับ brief เองค่ะ
ก็ไม่ได้เตรียมใจมาเลยค่ะ ว่าต้องเป็นคนรับบีฟ
กติกาเพิ่มเติมนะคะ ทุกทีมมีเวลา สิบห้า นาทีในการถ่าย และมีอีก สอง นาทีในการรับ brief นะคะเอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญไปเตรียมตัวและรับ brief ได้เลยค่ะ
อยากจะทราบว่าหัวใจหลักของโจทย์นี้คืออะไรคะ
ความตรงโจทย์ค่ะ ต้องสื่อออกมาชัดเจนว่าคุณผ่อนคลายมากเมื่อได้ใช้ผ้าอนามัยของแบรนด์ซิมเฟียของเราค่ะ
เล่นกับชุดนี้หรอ
ไม่จำเป็นค่ะ เน้นที่สีหน้ามากกว่า
พี่ชมพูต้องการความผ่อนคลายแบบไหนคะ แบบ inner เซ็กซี่แฟชั่นหรือว่าอะไร
ก็ขอเป็นแบบผ่อนคลายที่ดูสบายตา แล้วก็ยังมีความสดใส แต่ว่าความแฟชั่นเนี่ยขอไม่ต้องเยอะมากค่ะ
ขอถามว่าทำยังไงทีมหนูจะชนะคะ
เอ่อแน่นอนค่ะว่ามันก็ต้องตรงโจทย์ ขายของก็ต้องดี inner ก็ต้องได้ แล้วภาพรวมก็ถูกใจชมพูอีก ยังไงมันก็ชนะแน่นอนค่ะ
อยากจะถามว่ากล้องจะถ่ายมุมตรงหรือมุมเอียงคะ
อ่าแน่นอนค่ะว่ายังไงก็ต้องเป็นมุมตรงค่ะ
หน้าผมต้องการแบบเต็มๆ ใหญ่ๆ หรือเบาๆ คะ
โดยส่วนตัวชมพูชอบแบบเบาๆนะคะ ต้องการความเป็นธรรมชาติอะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ไหนได้อะไรมาบ้าง
เขาบอกว่าไม่ต้องการความตรงโจทย์ เน้นความผ่อนคลาย เบาๆสบาย ไม่จำเป็นต้องเล่นกับชุด เน้นสีหน้ามากกว่าค่ะ
ก็นั่นแหละตามที่ได้มาเลยนะ เอาแบบนั้นเลยค่ะ ลำดับนะคะจะเป็นขอข้าวขอแกงฮาร์เปอร์โยโมนและเฮเลนานะคะ โจทย์นี้มันดูไม่ค่อยเข้าข้างทีมเราเท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่าเราก็จะทำให้ดีที่สุด
สวัสดีค่ะเจมี่ ไหนว่ามาซีเขาต้องการแบบไหนคะ
เขาขอเป็นแบบผ่อนคลายที่ดูสบายตา มีความสดใส ไม่แฟชั่นมาก ถ้าจะชนะต้องตรงโจทย์ ขายของดี inner ได้ ภาพรวมถูกใจกรรมการ
โอเค พี่ต้องการให้น้องทำแบบผ่อนคลายเหมือนกำลังบินได้ ความสูงเนี่ยน้องไม่ต้องกลัวเลยนะ อย่าเกรงด้วยนะคะสิ่งที่สำคัญ
บอกตัวเองว่าต้องผ่อนคลาย ต้องเบาสบาย ต่อให้จะลอยอยู่บนอากาศ
เราเห็นว่าเจมี่เขาไม่เกรงก็ไม่เห็นจะมีอะไรต้องกังวลแล้วค่ะ
อ่ะ สวัสดีค่ะ ได้อะไรมาบ้างจากการไปรับบีฟมาวันนี้
ถ่ายภาพแบบมุมตรง หน้าผมแบบเบาๆ
สิ่งที่พี่ตีความคือเราได้ใส่ผ้าอนามัยปุ๊บเนี่ย เรามีความสุข happy เราผ่อนคลายแบบเราบินได้เรารู้สึก relax พอบินได้ปุ๊บเนี่ยก็จะคือมีความสุขมากๆ และผ่อนคลายแบบจริง
เราจะบินได้แล้ว
ๆ ต้องไม่เครียดนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะบินไปด้วยกันนะคะ
สนับสนุนโดย Bright Teeth ส้มยูนิฟอร์ม พร้อมกันแล้วนะคะ ขอเชิญทีมแรกเลยค่ะ ทีมหญิงหญิง สิบห้า นาทีนะคะ จับเวลาค่ะ
ทำตามที่ brief เลยนะ
วันนี้ทำเต็มที่แน่นอนค่ะ หนูไม่กังวลแล้วว่ารอบนี้เราจะชนะหรือไม่ชนะ
สวยมากดีมากเลิศมากค่ะ
อ่ะ คือเปิดมาก็ปังมากเลยนะคะ ชอบมาก
วิตายละเด็กคนนี้น่ากลัวจริงๆ
อ่ะได้รูปแล้วฮาร์เปอร์มาเลย
พอได้เริ่มขึ้นสลิงก็แบบเหมือนค่อยๆไกลจากพื้นมาอยู่จุดสูงๆ ก็แบบไม่ชินแล้วก็กลัวค่ะ
อ่ะสวย
ทีมนี้จัดการเวลาเป็นเพราะว่าสองคนแรกที่ทำคือเก่งพอใช้ได้ทำก่อนก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ
เหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีนะคะ
โอเคและดีงามมากเลยค่ะฮาร์เปอร์โยโมดมาเลย
ตายละหนูเวลาเจ็ดนาทีจะทันอันนี้เนี่ย
อย่าลืมผ่อนคลายนะคะ ยังไม่ได้รูปเลยนะ เอาอีกทีค่ะ เอาให้ได้นะโยโมดอ่ะพอค่ะ ไม่ได้เรื่องเลยค่ะ อ่ะลงไปเฮเลนามาค่ะ
เริ่มบรรลัยละ
อย่ายุ่งเงียบๆไป
ได้เป็นคนสุดท้ายแล้ว แล้วก็เวลาก็ไม่ได้เยอะ มันหลายอารมณ์แปรปรวนมากๆ
โอเคแล้วนะไม่แย่เลย
เฮเลนาเนี่ยพัฒนาขึ้นนะคะ แต่ถ้าดูโดยรวมอ่ะ น้องเขาก็ยังอ่อนที่สุดในทีมอยู่ดี
สองนาทีสุดท้ายค่ะ
โยโมสไปอีกรอบ รอบนี้เอาให้ได้นะ
เออ ดีกว่าอันก่อนนะ
อ่ะ เฮเลนาไป อย่าลืมผ่อนคลายนะคะ ขายผ้าอนามัยนะ
หมดเวลาแล้วค่ะ
ทีมพี่หญิงสำหรับมาชีก็ห้าสิบห้าสิบอะค่ะ
ไปดูทีมตัวเองก่อนค่ะ ค่อยมาประเมินทีมคนอื่นค่ะมาชิ
เรามาต่อกับทีมที่สองนะคะ ทีมมาชิ
สำหรับแคมเปญนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่ามาชีเหลือเจมี่คนเดียว สิบห้า นาทีที่ได้มาคือเหลือๆได้ภาพดีๆเยอะแน่ โอเคนะ ขึ้นเลยเตรียมถ่าย เก่งมากลูกสาวแม่
เออสวยเลยนะคะ แต่ว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้ค่ะ
ทีมมาชินะคะง่วงมากที่จริงก็คืออยากขอหมอนกับผ้าห่มแล้วอะค่ะ คือแบบอยากขอเหมือน week ที่แล้วที่ขอพาราเซตามอลอะค่ะ ก็คือแบบ week นี้ก็ขอผ้าห่มแทนแล้วกันเนาะแบบง่วงมากอยากนอน
เมื่อกี้ดีแล้วนะคะ อย่าลืม inner อย่าลืมว่าเราขายผ้าอนามัยนะคะ
อ่ะขอหมอนกับผ้าห่มหน่อยค่ะ
เอาด้วย
ป่วนเก่งนะคะ เมนเทอร์หญิงหญิง เมนเทอร์ลินเซ่
เราสองคนไม่ได้ป่วนนะคะ เราแค่ขอหมอนกับผ้าห่มเฉยๆอะค่ะ พอดีว่ามันง่วงอะค่ะ เฮ้ยง่วงจัง
ครั้งนี้ลองแบบมองกล้องดูนะคะ
อ้าว เปลี่ยนทำไมอ่ะ แบบก่อนก็ดีแล้วนะ
อุ๊ย ไม่ดีเลยอะ เสียดาย เสียเวลาไปเลย ไม่น่าให้น้องทำแบบนั้นไปเลยอะ
วายพินาศค่ะ
เหลือเวลาสองนาทีค่ะ
ถ่ายต่อเลย เอาแบบเดิมนะ ผ่อนคลายเบาสบาย
หมดเวลาค่ะ
มั่นใจไว้ก่อนว่าเราจะชนะ ทีมอื่นก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้
เธอชนะถึงแค่ อี พี ห้า หลังจากนั้นก็แพ้ยาวแล้วก็ไม่ต้องหวังแล้วค่ะว่าจะชนะอีกอะค่ะมาชิ อุ๊ย
สนับสนุนโดยซิมซ่า โอเว่นแอร์ไลน์ เรามาถึงทีมสุดท้ายดีกว่านะคะ ทีมลินเซ่มีเวลา สิบห้า นาทีนะคะ จับเวลาค่ะ
อ่ะน้องๆนะคะ ฟังพี่นะ เวลาขึ้นสลิงเนี่ยอย่ากลัว อย่าลง อย่ามองลงมาข้างล่างเลย เพราะว่าเขาต้องการให้เราผ่อนคลายสบาย ถ้ากลัวแล้วเกร็งเนี่ยรูปจะออกมาไม่สวยเลยนะคะ เริ่มคนแรกเลยค่ะ นาเรียค่ะ อย่ามองพื้นนะลูก อย่ามองพื้น อ่ะดี
เลิศม
ไว้สวยม
ค่ะสวยงามมาก
าก
าก
ค่ะ
พอเห็นรูปแรกของทีมลินเซ่แล้วแบบว่าชนะแล้วค่ะแบบนี้
อ่ะ อันเนี้ยปังมาก ถูกใจมากค่ะ ทีมเนี้ยตรงโจทย์ที่สุดค่ะ
ถ่ายต่อเลยนะนาเรีย
แคมเปญนี้โหดมากแล้วยังเป็นห้องดำสุดท้ายด้วยไง หนูเลยต้องทำให้มันดีที่สุดอะค่ะ
อย่าแพ้แล้วเจอในห้องดำนะคะ ตัดออกแน่นอน
ไม่เจอหรอกค่ะ เพราะหล่อนก็ไม่ชนะอยู่แล้วอะค่ะ มาชิ หยุดมั่นค่ะ อยู่ตรงนั้นไม่ต้องพูดค่ะ ใจเย็นๆนะ รูปยังไม่สวยเลย
ตอนนี้คือหายใจเข้าหายใจออก ไม่กังวลค่ะ เพราะเราไม่อยากทำให้ทีมแพ้เลย
มันสวยนะ แต่น้องยังไม่มองกล้องนะคะ
เออ อันเนี้ยไม่ได้ค่ะ ภาพเนี้ยไม่ได้เลย
อิงฟ้าก็ไม่ขอพูดแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว
เหลือเวลา ห้า นาทีนะคะ
ตายห่าแล้วชมพูมาเลยลูกเดี๋ยวไม่ทันเร็วๆ โอ๊ย เข็มนาฬิกานี่ก็เดินไปปะวันเนี้ย โอ๊ย นี่ก็ไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นนะ
อ่ะ คนนี้ชอบมาก อ่ะเลิศปังค่ะ คนนี้เก่งมากค่ะ
ครั้งนี้ชมพูมาว่ะ น้องเก่งขึ้นทุกวีคเลยจริงๆ
เก่งขึ้นกว่านางเจมมี่ของหล่อนอยู่แล้วค่ะ
สอง นาทีสุดท้ายค่ะ
อิงฟ้าไปเลยไม่ต้องกังวล ไม่ต้องหวังว่าเราจะชนะนะ ทำให้สนุกสนุกเอาให้เต็มที่
ก็ไม่รู้ว่าวันนี้สติมันหายไปไหนอะค่ะ แต่เราก็ต้องดึงมันกลับมาให้ได้
พี่อิงฟ้าสู้สู้
นี่แหละที่พี่ต้องการดีมากอิงฟ้าเอาอีกสองรูป
หมดเวลาค่ะ
ลินเซ่มั่นใจว่าผลงานของทีมลินเซ่ดีที่สุดค่ะวันนี้
โอเคนะคะ และแคมเปญของเราก็ได้จบลงไปแล้ว น้องชมพูมีอะไรจะคอมเมนต์ไหมคะ
มาที่ทีมแรกนะคะ คนที่ทำได้ดีที่สุดแล้วก็ตรงโจทย์เนี่ย ก็จะมีน้องขอข้าวขอแกงกับฮาร์เปอร์ค่ะ ส่วนน้องอีกสองคนโยโมสกับเฮเลนาเนี่ย ก็ทำได้ดีนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ดีเท่าสองคนแรกอะค่ะ แต่ถ้าให้เจาะลึกลงไปลง detail ไปอีกเนี่ย น้องฮาร์เปอร์ก็ยังมีสายตาที่ชมพูยังรู้สึกว่าดูอึดอัด ดูกังวล แล้วก็แอบไม่ค่อยมั่นใจอยู่บ้างนะคะ ทำให้ภาพที่ใช้ได้จริงๆเนี่ย จะมีแค่ของน้องขอข้าวขอแกงค่ะ เอ่อ ทีมที่สองเนี่ย ที่มีน้องเจมี่คนเดียวใช่ไหมคะ ภาพที่ออกมาก็ใช้ได้นะคะ อยู่ในระดับกลางๆ เป็นกราฟนิ่งแนวตรงมาเลยอะค่ะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบว้าวออกมาเลย รู้สึกเฉยๆอะค่ะ มาถึงทีมสุดท้ายนะคะ ภาพแรกที่ถ่ายเป็นน้องนาเดียใช่ไหมคะ คือน้องคนเนี้ยดีมาก ภาพดีทุกรูป ชมพูเนี่ยชอบมากเลยค่ะ แล้วก็มีน้องชมพูที่ดีอีกคนนึงเลยนะคะ ส่วนอิงฟ้ายังไม่ผ่านนะคะ ช่วงท้ายก็เหมือนจะดีนะคะ แต่มันก็ยังไม่ผ่านนะคะ ตามมาตรฐานของชมพูนะคะ
ถึงเวลาแล้วค่ะ ทีมไหนชนะในแคมเปญวันนี้คะน้องชมพู
ค่ะ และทีมที่ชนะในวันนี้ชมพูขอมอบให้กับทีม ทีมคุณลินเซ่ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ น้องชมพู love you ค่ะ
ว้ายขอแสดงความยินดีกับทีมลินเซ่ด้วยนะคะ ที่ comeback ในแคมเปญนี้ และวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณน้องชมพูกมลเนตรมากๆนะคะ ที่มาเป็นกรรมการในวันนี้ และต้องขอขอบคุณ mentor ทั้งสามท่านมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เอ๊ะ มีอยู่ทีมหนึ่งว่ะที่เหลือหนึ่งคน ได้ข่าวว่าเขาเอาอึ่งอ่างของเราออกไปด้วยนี่นา เอาไงดีนะ <laughs> เอ้ยเอาไงดีเนี่ยนึกไม่ออกเลย อุ้ย น่าจะตัดแหละ เดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้แล้วกันนะคะหมด
จะตัดก็ตัดเถอะค่ะ เราจะได้เห็นดีกัน
รอดูทีมมาชี้หมดทีมอยู่นะคะลินเซ่
สนับสนุนโดยซิมเฟีย ซิมซูเปอร์คาร์
สวัสดีค่ะ วันนี้เราแพ้นะคะ บอกตรงๆเลยว่าเมื่อวานนี้อ่ะพี่ผิดหวังกับน้องๆมากเลยรู้ไหม ผลงานที่ออกมามีแค่ขอข้าวขอแกงอ่ะที่ทำดีที่สุด ที่เหลือตูบหมดเลยค่ะ ไม่อยากสู้ต่อแล้วหรอ ถึงทำได้แย่ขนาดนี้อ่ะ
มันจุกแบบพูดไม่ออกค่ะ
มันก็เฟลนะคะ ที่ทำให้พี่หญิงเขาผิดหวังอะค่ะ
ถามจริง ชอบเหรอคะที่แพ้เนี่ย หรือเป็นเพราะว่าพอรู้ว่าแพ้เนี่ยก็พี่ก็ส่งแต่เฮเลนาอีกสามคนก็เลยทำแย่อย่างนี้เหรอฮะ ถ้าคิดแบบนี้ก็ไม่ต้องเป็นเดอะดราม่าทั้งทีมเถอะค่ะ บอกตรงๆเลยนะว่าไม่ไหวมาก อี พี เนี้ยไม่โอเคกับเด็กๆเลยอะ
ไฮค่ะเจมี่อ่าเมื่อวานเต็มที่มากแค่ไหน
พยายามสุดๆแล้วค่ะ ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้แล้วค่ะ
พี่เห็นถึงความตั้งใจนะ พี่รู้ว่าน้องทำเต็มที่มากๆ แต่เราแพ้ค่ะ ถึงวันนี้น้องจะต้องเข้าห้องดำ น้องต้องไปไฟท์ให้เต็มที่ ถ้าวันนี้เราหมดทีม พี่ขอโทษน้องก่อนเลยแล้วกัน แต่พี่ยังเชื่อว่าใจลึกๆของพี่ลินเซ่อะเขาไม่ใช่คนแบบนั้น ยังไงเขาต้องปล่อยหนูกลับมา ก็ได้แต่ภาวนาให้เจมี่อยู่ต่ออะค่ะ เชื่อว่าพี่ลินเซ่เขาจะไม่ตัดออก
อ่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ดีใจมากเลยนะ ที่พี่เห็นชมพูพัฒนาขึ้นมาก แต่พี่ก็ช็อกเหมือนกันว่าที่อิงฟ้า drop ลงอย่างมาก ส่วนนาเรียเนี่ยมันถึงเวลาของน้องแล้วจริงๆ เมื่อวานรูปของนาเรีย ทำให้ทีมเราชนะ
เย้
เฮ้ยดีใจมากอะพี่ ไม่คิดว่าเราจะสามารถทำให้ทีมชนะได้
เลิศมากเลยค่ะ นาเรียเพื่อนรัก
ก็แน่นอนค่ะตามที่ทุกคนคิด ครั้งนี้พี่ก็จะส่งเฮเลนาไป น้องเข้าไปสามครั้งแล้วพี่รู้ว่ามันยากที่น้องจะกลับมา แต่พี่ก็อยากให้น้องกลับมานะคะ กลับมาให้ได้ค่ะ รอดูทีมมาชี้หมดทีมอยู่นะคะลินเซ่
สนับสนุนโดย Bright Teeth The Oven Man
สวัสดีค่ะ
เฮเลนาพี่ถามจริงเหอะหนูเคยคิดบ้างไหมว่าทำไมถึงต้องเป็นน้องที่ต้องเข้ามาอยู่ในห้องดำ
หนูคงจะอ่อนที่สุดในทีมทุกครั้งที่ทีมแพ้
พี่ว่ามันไม่น่าใช่อ่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่า mentor หญิงๆเขาไม่รักน้องตั้งหากพี่ว่าพี่ตัดน้องหรือไม่ตัดอ่ะมันก็ไม่ได้มีค่าอะไรขนาดนั้นน่ะเจมี่และในแต่ละแคมเปญอ่ะน้องทุ่มเทมากแค่ไหน
หนูทุ่มเทมากๆค่ะแต่บางแคมมันยังไม่พอแต่หนูก็ยังอยากอยู่ต่อค่ะหนูไม่อยากให้หมดทีมในตอนนี้
พี่ก็อยากจะเห็นทีมทีมหนึ่งใน Final Walk ที่มี mentor เดียวคนเดียวแต่พี่อ่ะไม่ใช่คนแบบนั้นพี่เสียใจด้วยค่ะเฮเลนาน้องก็ยังไม่ใช่ The Drama ค่ะ
มันถึงเวลาของเราแล้วแหละยิ่งเห็นคนเข้าห้องดำคือเจมี่ต่อให้เราอยากอยู่ต่อมากแค่ไหนแต่เราก็ให้เขาอยู่ต่อดีกว่า
ไว้เจมี่เก่งมากลูกขอบคุณพี่ลินเซ่จริงๆนะคะ
อยากรู้เหตุผลหน่อยค่ะ
มันถึงเวลาแล้วค่ะพี่หญิงมันถึงเวลาของเฮเลนาแล้วค่ะและอีกอย่างเนี่ยเกมอ่ะมันก็แข่งระหว่างเราสองคนอยู่แล้วอีกทีมเนี่ยก็ปล่อยเขาไปเขาจะหมดทีมหรือไม่หมดเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ในสายตาเราอยู่แล้วอะค่ะ
โอเคค่ะงั้นเจอกันอาทิตย์หน้าละกันนะเหลือทีมละคนแน่ค่ะ
ค่ะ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 
รอดูได้เลยนะคะว่า mentor ลินเซ่จะฆ่าใครออก
ลินเซ่ก็จะรอเหมือนกันนะคะว่าพี่หญิงหญิงเนี่ยจะฆ่าใครออกเหมือนกัน <laughs>
เอาก็งงตอนแรกคิดว่าพี่หญิงจะโวยซะอีก
เธอไม่มีซีเนี่ยเธอก็เงียบไปค่ะแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะเพราะถึงเธอจะพูดอะไรพวกฉันสองคนก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าพวกเธอเนี่ยชีมาชีเนี่ยก็ คนละระดับกันนะคะไม่พูดดีกว่าเนาะ
วันนี้มีการเข้ารอบ final เป็นเดิมพัน
หวังว่ามันจะไม่ฆ่าตัวเรานะคะ
กดดันมากๆเลยค่ะ
ว้าย
ขอต้อนรับเข้าสู่การ selection เข้าสู่รอบ Final Walk นะคะ
มันก็คือการฆ่าลูกตัวเองอะถึงแม้เราจะบอกว่าเราไม่ได้ฆ่าก็ตามอะ
หนูจะคว้าแชมป์ให้ได้ค่ะ
แต่หนูก็อยากจะขอโอกาสพี่ลินเซ่
แต่ถ้าพี่หญิงไม่ได้คิดแบบเดียวกับเปอร์เปอร์ก็จะไม่โกรธพี่หญิงเลยค่ะ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยพี่ก็อยากให้น้องๆเนี่ยได้เข้า Final Walk ทุกคนเลย
พี่จะเลือกคนที่เหมาะสมและพี่เชื่อว่าก็จะต้องเป็นแชมป์ได้แน่นอน
ยังไงพี่ก็เชื่อมั่นในลูกทีมคนสุดท้ายของพี่ค่ะ